สวัสดีปีใหม่กันนะคะ เริ่มต้นปีกันเลยกับกระเป๋าใส่พาสปอร์ตนะคะ อันนี้จะเป็นใส่เงินก็ได้ใส่พาสปอร์ตก็ได้นะคะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เราก็ ตัดนี่นะคะ จะเป็นแบบ อันนี้ยาวนะคะ 22 เซนติเมตร แล้วก็กว้าง 18 เซนนะคะ เราก็ตัดเหมือนเดิมค่ะ 3 ชิ้น ก็คือผ้าตัวนอก 1 ชิ้น ไม่ต้องเผื่อเย็บนะคะ แต่เวลาตัดเนี่ยเผื่อออกมาสักเซนหนึ่ง เพราะเวลาที่เราควิวเนี่ยผ้ามันจะหดเข้าค่ะแล้วก็ใย อันนี้ใช้ใยลามิเนตนะคะ แล้วก็ผ้าซับในทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ ใยเนี่ยลามิเนตเนี่ยให้ด้านที่เป็นด้านแข็งเนี่ยอยู่ด้านใน ด้านนุ่มอยู่ด้านนอกนะคะ เราก็ วางเอาด้านแข็งไว้ด้านใน กับซับในนี่นะคะ ประกบปกติเลยนะคะ เพราะเราอันนี้เราจะไม่ได้พลิกกลับแล้ว เราจะต้องกุ้นขอบค่ะ แล้วก็เอาผ้าด้านนอกด้านถูก นี่ด้านผิดนะคะ วางประกบปกติเลยค่ะ ธรรมดาเลยนี่นะคะ ผ้าตัวนอกด้านถูก แล้วก็ใย แล้วก็ซับในก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็ ทำการเนา ก็คือเนาทั้ง3ชิ้นให้ติดกัน นี่นะคะ เราก็เนาเลย จับให้ประกบ แล้วก็เนาไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเนาก็คือเนาตามนี้ นี่นะคะ เราก็จากนี่ลงมานี่ มานี่ ลักษณะนี้ให้ครบทั้งผืน แล้วก็ควิวตามตารางหรือจะเป็นลายก็ได้ค่ะ ให้เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ทำการแอปกัน โอเคค่ะ แล้วก็ควิวไปให้เรียบร้อยนะคะ ตามนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาตัดผ้าทำช่องซับในกันนะคะ อันนี้ก็คือจะกว้างอันนี้ก็คือ 21 เซนนะคะ แล้วก็ยาวนี้ก็คือ 18 ตาม ความยาวของตัวกระเป๋านะคะ ตัด 1 ชิ้น แล้วก็ตัดผ้ากาว ผ้ากาวคือตัดครึ่งหนึ่งของอันนี้นะคะ ก็คือ 10.5 กับยาว 18 นะคะ เสร็จแล้วเราก็รีดให้เรียบร้อย แล้วก็พับลงมานะคะ โอเค แล้วก็พักไว้นะคะ แล้วทีนี้เรามาดูตัดช่องทำบัตรกัน ช่องทำบัตรก็จะทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ แต่ละชิ้นก็จะกว้าง ก็คือกว้างนี้ 9 แล้วก็ยาวนี้ 10.5 นะคะ ทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ ตัดมา 6 ชิ้นนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้ก็นำผ้ากาวเนี่ยเราตัดแค่ครึ่งเดียวของอันนี้นะคะ ตัดแค่ด้านครึ่งเดียว สักประมาณ4ก็ได้ค่ะ กว้าง4แล้วก็ยาว10นะคะ เสร็จแล้วเราก็รีดให้เรียบร้อยทุกชิ้นเลยแล้วพับลงมานะคะ อย่างลักษณะนี้แล้วก็ เย็บตรงนี้กันซิกแซกให้เรียบร้อยก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้นะคะนี่อันนี้คือเราซิกแซกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดเลย ทั้ง6ชิ้นเลย นี่นะคะ ส่วนอันนี้เราไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไอ้นี่นะคะ <laughs> มีเพื่อนมาแจม เราก็จะตัดตรงนี้นะคะ เป็นโค้งๆนะคะ ทั้งหมดให้ได้6ชิ้นซิกแซกให้หมด โอเคค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ เราไม่ต้องซิกแซกนะคะ เราพับลงมา นี่รีดเสร็จให้เรียบร้อยเลยนะคะ พับลงมา แล้วเราก็ใช้ด้านที่เป็นด้านกาว ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เขาอยากมาดอนด้วย นะคะ ตรงนี้เราใช้ด้านนี้ด้านกาว ไว้อยู่ด้านบน แล้วเราก็ ค่อยๆเรียงแต่ละอัน <laughs> สนมาก ตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆไล่มานะคะ เย็บออกมาทีอย่างนี้ แล้วก็เย็บนี่ให้เรียบร้อย อันนี้ก็ค่อยๆเอาวางบัตรไล่มาแล้วก็เย็บนะคะ ลงมาจนถึง อันนี้จะเป็นตัวล่างสุดตัวโค้งนะคะ อยู่ด้านล่างสุดเลยเนี่ยนะคะ ลักษณะนี้ เพื่อนๆก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ตามนี้เราเย็บทีละชิ้นทีละชิ้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเย็บเข้ากันนะคะ โอเค ค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราควิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็ดึงด้ายเนาออกให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาตกแต่งด้านหน้ากัน คือนำเศษผ้าทอหรือว่าผ้าคอตตอนที่เป็นลายสวยๆที่เราชอบนะคะ ตัดขนาดประมาณเนี้ยค่ะ แล้วแต่เราว่าจะกว้างยาวเท่าไหร่ก็ได้ สักประมาณ3แถว เรากะเอานะคะ ให้ได้ประมาณ3แถว 1 2 3 ช่วงนี้นะคะ เราก็ ค่อยๆสอยห่างจากตรงนี้ลงมาสักเซนหนึ่งนะคะ สักเซนครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราก็ค่อยๆสอย สอยไปจนเรื่อยๆค่ะ แต่ละแถว จนเต็ม ทั้งหมด3แถว อันนี้พอถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็พับเข้ามาสักนิดนึง ให้มันห่างเข้ามาสักหน่อยนึง สักเซนครึ่งนะคะ จากทางนี้กับตรงนี้ เราก็ พับสอยเข้าไปเรื่อยๆ เหมือนทำการมันเหมือน คล้ายๆสอยแอปอะค่ะ สอยให้มันพร้อมใยไปเลยนะคะใยมันจะอยู่ด้านนี้ก็สอยไปเลย ไม่ต้องทะลุนะคะแค่ด้านบนพอ เนี่ยค่ะเราก็สอยไป ตกแต่งให้มันเต็มหน้าตัวกระเป๋าเลย เนี่ยเราก็ไล่ไปเรื่อยให้ครบ ปึ๊บประมาณนี้อันนี้ก็ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เราก็ถอยไปเนาะประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเลขยาวอะไรก็ได้ขึ้นไปให้หมดทั้ง3แถวอันนี้อีกแถวหนึ่งแล้วก็ล่างนี้อีกแถวหนึ่งก็ตกแต่งให้เรียบร้อยตามที่เราชอบนะคะ เป็นผ้าคอตตอนผ้าอะไรก็ได้ค่ะโอเค
มาก็หยิบอันนั้นมาดู
พอทีนี้เราสอยไปจนครบเต็มหมดเลยมันก็จะเป็นลักษณะเนี่ยนี่นะคะเห็นไหมคะอันนี้คือหลังจากที่เราสอยแต่ละอันแต่ละอันเรียบร้อยแล้วเราก็ตกแต่งของเราให้สวยงามตามที่เราชอบนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะแล้วด้านในนี้เราก็เก็บริมให้เรียบร้อยค่ะนะคะ ทีนี้เราก็มาดูด้านใน ด้านในก็คือเราก็ ติดผ้าตะข่ายอันนี้ให้เรียบร้อยไว้สำหรับใส่ช่องพาสปอร์ตด้านนี้นะคะแล้วส่วนอีตัวเนี้ยเราก็นำแผงนี่นะคะแผงที่เราทำเสร็จเรียบร้อยที่เป็นช่องใส่บัตรนี่นะคะที่เราเย็บเมื่อกี้เราก็วางลงไป ลักษณะนี้แล้วเราก็เนาให้รอบทั้งขอบตรงนี้ให้หมดเลยนะคะ จัดการเนาทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากุ้นกันนะคะ โอเคค่ะ ค่ะทีนี้หลังจากที่เราเนารอบเสร็จหมดแล้วนะคะเราก็นำตัวห้อยตัวนี้นะติดไว้ข้างนอกนี่นะคะจับให้เรียบร้อยแล้วก็สอดเนาไว้นะคะโอเคค่ะทีนี้เราก็สอยเสร็จปุ๊บเราก็ มาทำการ นี่เลยค่ะ คูณผ้ากุ้นก็คือ กุ้นให้รอบเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเย็บ ใครถนัดเข็มหมุดก็ใช้เข็มหมุดได้นะคะใครถนัดคลิปก็ใช้คลิปได้ เราก็กัดไปให้รอบนี้เลยนะคะทั้งหมดเลย เวลาเย็บเนี่ยเย็บด้านบนนะคะด้านนอกแล้วเราจะไปสอยเก็บด้านในกัน โอเคค่ะประมาณนี้นะคะเราก็เก็บปึ๊บแล้วก็เย็บให้รอบทั้งหมดนี่เลยทั้งรอบขอบนี่เลยนะคะโอเคค่ะ
แนะนำอุปกรณ์
ค่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเดี๋ยวค่อยไปพลิกกลับสอยด้านในทีนี้อุปกรณ์ก็จะมีนี่นะคะผ้ากุ้นอันนี้นะคะแล้วก็จะเป็น ผ้าทอก็คือผ้าทอที่เป็นตัวด้านนอกแล้วก็ใยนี่ใช้ใยลามิเนตนะคะ220กรัมแล้วก็ผ้าคอตตอนก็คือผ้าซับในค่ะแล้วก็พวกอุปกรณ์ผ้าเศษผ้าต่างๆที่เรามีเราก็เก็บแล้วก็เอามาเนานะคะแล้วก็ตัวห่วงนี้ นะคะแล้วก็ซิปเพื่อนๆก็จะใช้ซิปทองเหลืองซิปฟันปลาก็ได้นะคะ40เซน1เส้นนะคะโอเคค่ะ